สวัสดีครับ ผม X One Day Dirt ครับ ปีนี้งานเปิดบ้านของเราเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ กับ One Day Dirt เปิดบ้าน 2024 งานเปิดบ้านเนี่ยจัดขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ เราต้องบอกว่าการเปิดบ้านเนี่ยเราจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการทำให้คนที่ชอบขี่ ทัวริ่งแอดเวนเจอร์ นะครับได้มาเจอกันได้มีพื้นที่นะครับและโดยเฉพาะมือใหม่ที่ยังไม่เคยขี่ทาง adventure เลยได้มาเจอเพื่อนเจอฝูงได้มาดูความรู้ได้มาดูประสบการณ์ที่สามารถทำให้เดินทางแบบ ทัวริ่งแอดเวนเจอร์ เป็นนะครับงานนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่อทำให้คนเหล่านี้ได้มาเจอกันรวมไปถึงคนที่เป็น FC คนที่ติดตามแฟนเพจ One Day Dirt หรือว่าช่อง One Day Dirt ใน YouTube ก็ได้มาเจอกันด้วยในงานนี้สำหรับงานเปิดบ้าน One Day Dirt นะครับรถอะไรมาได้บ้างสำหรับงานเปิดบ้าน One Day Dirt ก็ต้องบอกว่าโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยเราต้องการให้รถที่เป็น ทัวริ่งแอดเวนเจอร์ มาเดินทางกับพวกเรานะครับเพราะว่าพวกเราเป็น ทัวริ่งแอดเวนเจอร์ เราเกิดมาจากรถใหญ่เนาะไม่ว่าจะเป็น 1,200 850 tenere 700 จะเป็น Desert X จะเป็น Kawasaki Versys หรือว่า V-Strom จากค่าย Suzuki อะไรพวกนี้ก็สามารถมาเดินทางร่วมกันได้และปีนี้นะครับหลายคนก็ถามมาว่ารถเล็กมาได้ไหมจะบอกว่ารถเล็กสามารถมาได้นะครับเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยเราลดการ free run ลงนะครับจะเป็นการท่องเที่ยวในเส้นทางที่เป็น adventure เป็นหลักนะครับการ free run ไกลๆจะไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นโอกาสสำคัญที่คนขี่รถไม่ว่าจะเป็นรถวิบากนะครับเป็น CRF 250 CRF 300 CRF Rally ไม่ว่าจะเป็น KLX นะไม่ว่าจะเป็น KTM ที่เป็นรถวิบากสามารถมาเดินทางร่วมกับเราได้ในปีนี้เพราะว่าไม่ได้ free run ไกลและมีที่ให้เติมน้ำมันตลอดทางเพราะฉะนั้นมาร่วมกันได้นะครับสำหรับรถเล็กรวมไปถึงรถประเภทมีคนถามมาว่าCT 125 มาได้ไหมมังกี้แต่งวิบากอะไรมาได้ไหมผมบอกว่าปีนี้จริงๆมาได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากมาก็มาได้เลยมาร่วมกันนะครับปีนี้งานปีนี้รูปแบบเป็นยังไงรูปแบบก็จะคล้ายๆทุกปีนะครับก็จะมีงาน3วันนะครับวันแรกคือวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยเราจะเป็นเรื่องของการ training นะแล้วก็ในวันที่2เนี่ยก็จะเป็นการออกไปขี่นะครับส่วนวันที่3ก็จะเป็นวันขี่อีกวันหนึ่งนะวันที่1เนี่ยจะมี training ซึ่งคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยมาก็สามารถมาเรียนรู้เรื่องของการขี่ให้ดีขึ้นขี่ให้ปลอดภัยขึ้นในทาง adventure ได้นะครับส่วนเย็นวันที่1เนี่ยก็จะมีงานเลี้ยงต้อนรับสไตล์เดิมทุกปีเหมือนทุกปีของ One Day Dirt นะครับก็จะมีปาร์ตี้เบาๆเป็นการต้อนรับกันพักผ่อนกันเช้าวันรุ่งขึ้นก็ออกขี่ครับในเส้นทาง adventure ตลอดทั้งวันเลยแต่ว่าวันที่1เนี่ยเส้นทางเป็นยังไงวันที่1เส้นทางจะค่อนข้างสวยนะครับวิวดีแล้วก็ขี่ไปก็จะรู้สึกฟินๆขี่ไม่ได้รู้สึกว่ายากมากเพื่อให้เป็นการ warm up กันนะครับส่วนวันที่2เนี่ยเส้นทางอาจจะหนักขึ้นนิดนึงเพราะว่ามีประสบการณ์จากวันแรกมาแล้วแต่ก็ไม่ได้หนักเกินไปกว่าที่รถ ทัวริ่งแอดเวนเจอร์ จะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเรื่องของเส้นทางทีนี้เรามากันเนี่ยเรากินนอนยังไงปีนี้เรามีที่พักให้2คืนนะครับทุกปีทุกท่านอาจจะต้อง มีที่พักคืนเดียวแล้วก็จองเอง1คืนรวมไปถึงปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้มีเรื่องของที่พักเป็นห้องนะครับปีนี้เรานอนรีสอร์ททั้ง2วันนะครับก็จะมีห้องพักแบบเป็นห้องให้มีแอร์มีน้ำอุ่นมี สาธารณูปโภคครบครันนะครับ เพราะฉะนั้นก็สะดวกใจได้สำหรับการลงทะเบียนในปีนี้ แล้วก็เรื่องของอาหารการกินจะมีมื้อหลักๆ 2 มื้อนะครับ ก็คืองานเลี้ยงทั้ง 2 วันเลยนะครับ แล้วก็จะมีมื้อที่เป็นมื้อสำหรับการเดินทางอีกวันละ 1 มื้อก็จะเป็น 2 มื้อนะครับรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะมี 4 มื้อที่เราดูแลนะครับ ส่วนอาหารเช้าของทุกวันเราอยากให้อุดหนุนชาวบ้านในชุมชนนะจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับชุมชน การจัดงานประเภทนี้จะได้เป็นการกระจายรายได้เศรษฐกิจในชุมชนด้วยนะครับนะส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะมาดีหรือเปล่ายังตัดสินใจไม่ได้ก็ เวลาอาจจะเหลือน้อยแล้วเพราะว่าเราปิดลงทะเบียนวันที่ 10 นะครับก็คือ ใครที่จะลงก็ต้องตัดสินใจนิดนึงแต่ก็จะบอกว่าใครที่กลัวนะครับหนึ่งคือกลัวมาแล้วไม่มีเพื่อนเพื่อนมาหาเอาข้างหน้านะครับเพื่อนในสายทัวริ่งแอดเวนเจอร์เนี่ยมันจะแปลกมันจะมีเสน่ห์กว่าสายอื่นนิดนึงตรงที่เรามาเจอกันในความยากลำบากและเราจะช่วยเหลือกันแล้วเราจะสนิทกันไวหลังจากนั้นเราจะกลายเป็นเพื่อนขี่รถด้วยกันนะครับส่วนใครที่กลัว เรื่องของ ทักษะนะครับเรามีงาน training ให้ 1 วันเราก็จะลดเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุหนักๆไปได้เยอะมากพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นเนินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดคลัตช์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขี่ทางดินโดยทั่วไปแล้วให้ปลอดภัยนะครับก็สามารถมาได้ส่วนใครที่บอกว่าเฮ้ยไม่กล้ามากลัวล้มแล้วไม่มีคนช่วยไม่ต้องห่วงนะครับงานนี้มีทั้ง staff มีทั้งเพื่อนที่อยู่ในทริปคอยช่วยกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีใครช่วยนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปกติไปขี่แล้วต้องกลัวแต่ถ้าเกิดว่ามางานเปิดบ้าน One Day Dirt ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทุกท่านมางานเปิดบ้านแล้วมีประสบการณ์แล้วก็ไปต่อยอดในการเดินทางทางดินได้นะครับมาลองเริ่มดูนะมาลองเริ่มกับ One Day Dirt ดูแล้วก็หลังจากนั้นค่อยมาตัดสินใจว่าจริงๆเราชอบทางดินหรือไม่ชอบนะครับเพราะว่างาน One Day Dirt เนี่ยเราเตรียมไว้ให้สำหรับคนที่มีทั้งเริ่มใหม่ทั้งคนที่มีประสบการณ์แล้วก็สามารถมาได้เช่นเดียวกันนะครับลงทะเบียนถึงวันที่ 10 นะครับก็คลิปนี้ลงวันที่ 9 ก็คือเหลืออีก 1 วันในการลงทะเบียนเพราะฉะนั้นใครที่ยังตัดสินใจอยู่รีบๆลงทะเบียนกันครับแล้วเจอกันงานเปิดบ้าน One Day Dirt 1 2 3 พฤศจิกายนครับ